เวลาปรบมือนะคะเรามีคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมปรบมือตรงกลางให้นับหนึ่งหนึ่ง นับค่ะหนึ่ง หนึ่ง เสียงไม่ดังเลยหนึ่ง ติดแมส เราก็เปิดสักหน่อยนะ เปิดเวลาใส่แมสนี่จำไว้นะคะว่าอย่าใส่เกินครึ่งชั่วโมงเกินไปพอใส่ครึ่งชั่วโมงแล้วต้องเปิดเอามาหายใจบ้างนะคะไม่งั้นคาร์บอนไดออกไซด์มันจะเข้าไปทำลายเซลล์สมองเรา นะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะว่ามาอยู่อย่างเงี้ยเวลาเราหายใจคือมันจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาพอเข้าไปนานๆปุ๊บหนึ่งจะทำให้เราง่วงมากขึ้น สองเราจะทำให้สมองเราเกิดเหนื่อยล้า นะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นครึ่งชั่วโมงแล้วก็เปิดไปหายใจสัก15 นาทีแล้วก็ปิดต่อ นะคะแต่ถ้าอยู่ในห้องอย่างนี้ลูก คือไม่รอดหรอก นะ คือมันไม่รอดหรอกถ้ามาอยู่กันขนาดนี้แล้วนะคะแต่อันนี้ร้องเพลงนะคะให้จิตใจเราให้อะดรีนาลีนมันหลั่งนะคะก่อนที่เราจะไปเติมอาหารสมองในช่วงต่อไป อันนี้ก็จะได้ยิ้มกันไปนะคะร้องอีกที3 4เบิกบานใจเมื่อเราอยู่พร้อมเพรียงกัน คืนชีวันร้องเพลงรวมกัน ทุกคน สุขใจ เริ่มใหม่อีกทีรอยยิ้มให้มีคุณค่ามันขยันยิ้มกันดีกว่าทุกวันเวลาสดชื่นรื่นรมมันขยันแล้วยิ้มกันดีกว่าทุกวันเวลาสดชื่นรื่นรม ยิ้ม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 มา ยิ้มนิดชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอ มายิ้มกันหนอ โอเคคราวนี้มาทำท่าเราต่อนะคะปรบมือตรงกลางให้นับหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็เอามือของเราไปปบกับเพื่อนนับสอง หาคู่ให้ได้หาคู่ให้ได้ หาคู่ให้ได้ คู่สอง yes โอเคถูกต้องค่ะสองเอามือเตะกันสองอันนี้คู่นี้นะคะ คู่นี้คู่นี้อ้าวพี่ค่ะคู่กับกระดาษคุณนั่งไปก่อน คุณแม่ขาคุณแม่คู่นี้นะคะ และของเราก็คู่นี้หาคู่ตัวเองให้ได้ใครไม่มีคู่ยกมือ อ้าวแล้วนั่นขี้เหรอ ก็นั่งคู่กันนั่นน่ะ ไอ้ตุ้ยนุ้ยเดี๋ยวก่อนมึง น้องบัวน้องบัว โอเค ทำปกตรงกลางนับหนึ่ง ปกคู่เรานับสอง สอง สาม หันหลังเจอคู่ใหม่นับสี่ ไปโน่นไงไปโน่นไปว่า แถวใครแถวท่านแถวใครแถวท่านช่วยเดินดูค่ะช่วยเดินดูใครว่าง นะ